หลังจากคลิปที่แล้วที่ตัวเอกเราโดนลุมแล้วบอกว่าเหมือนตอนเด็กของฉันเป๊ะเลย เกมก็จะตัดฉากเข้าไปเมื่อตัวเอกของเรายังเด็ก จากนั้นก็ตัดฉากไปที่ห้องเรียน ตัวเอกเราก็จะนั่งลันลาอยู่กลางห้องแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขียนให้เสร็จเลยละกันเรื่องที่ฉันแต่งขึ้นมาเอง จากนั้นก็จะมีเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเฮ้ยทำอะไรวะ ตัวเอกของเราก็จะบอกว่านี่เอาคืนมานะน้ำมันของฉัน อีเด็กนั่นก็จะตอบกลับมาว่าหูยนี่นายแต่งเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยเหรอ เรื่องอะไรวะเนี่ยตลกชะมัด คิดว่าตัวเองจะเป็นนักเขียนได้เหรอ เพ้อเจ้อมาก อย่าให้ใครอ่านเรื่องของนายเชียวนะเด็กเราก็จะบอกว่าฉันบอกให้เอาคืนมาไง อีเด็กนั้นก็จะบอกเพื่อนที่อยู่ตรงข้ามว่ารับนะ ก่อนจะโยนไปหา เมื่อตัวเอกเราเดินไปหาอีเด็กอีกคนมันก็จะโยนกลับมา ตัวเอกเราก็จะบอกว่าโยนแบบนี้เดี๋ยวมันขาดหมดนะเมื่อตัวเอกเราเดินกลับไปหาอีเด็กนั่นก็จะบอกว่าจะห่วงอะไรนักหนาฉันแค่เอามาอ่านเท่านั้นเองตัวเอกเราก็จะตอบกลับไปว่าถ้านายทำรุนแรงกับสมุดฉันแบบนี้มันจะขาดเอาได้นะคืนมาให้ฉันเถอะขอร้องล่ะจากนั้นก็จะเกิดการดึงแย่งกันเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายสมุดมันก็ขาดในที่สุดอีเด็กนั่นก็จะบอกว่าเฮ้ยอะไรของนายเนี่ยไม่มีอะไรดีๆทำแล้วหรือไงไม่อยากให้ฉันดูขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้หรือไงว่าแถวนี้ใครใหญ่นายชักจะทำให้ฉันโมโหละจะมาสู้กันสักตั้งหน่อยไหมล่ะจากนั้นอีเด็กคนอื่นก็จะเดินมาล้อมเราแล้วในขณะที่ตัวเอกเรากำลังถามว่าจะทำอะไรอีเด็กนั้นแม่งก็จะผลักเราล้มตัวเอกเราก็จะร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจากนั้นอีเด็กนั้นก็ยังจะบอกอีกว่าน่าสนใจดีนี่ที่นายไม่สู้กลับแม่งขี้ขลาดตัวพ่อเลยนี่หว่าแถมยังมีหน้ามาหัวเราะด้วยความชอบใจอีกจากนั้นตัวเอกเราก็ถามว่าพวกนายจะทำอะไรน่ะพวกมันก็จะตอบว่าฉันจะไม่ทนกับพวกที่ไม่ให้ความเคารพฉันหรอกนะทำตามที่ฉันบอกอย่ามาท้าทายกันเชียวล่ะถ้าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องแล้วก็น่าจะรู้อยู่ว่านายจะโดนอะไรใช่ไหมไอ้ประหลาดจากนั้นครูก็จะเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันน่ะอย่าแกล้งเพื่อนสิอีเด็กนั้นก็จะบอกว่า วันนี้นายโชคดีนะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการนายทีหลัง จากนั้นเกมก็จะตัดฉากไปที่ที่ผมเดาว่าน่าจะเป็นบริเวณลับตาของโรงเรียน ตัวเอกเราก็จะถามว่าพวกนายเรียกฉันมาที่นี่ทำไมหรอหนังสือฉันก็ถูกฉีกจนขาดหมดแล้วอีเด็กคนหนึ่งก็จะบอกว่าดูเหมือนนายจะยังไม่ลืมสินะเรื่องที่นายเถียงและทะเลาะกับฉันว่าไงล่ะจะปฏิเสธว่าไม่ได้ทำหรือไงตัวเอกเราก็จะบอกว่าฉันยังไม่ได้แตะตัวนายเลยตอนนั้นอีเด็กนั้นก็จะตอบกลับมาว่าเฮ้ยอะไรของนายวะ ก็ฉันบอกว่านายทำไงเพื่อนๆของฉันก็เห็นกันหมดตัวเอกเราก็จะบอกว่านี่นายกำลังโกหกอยู่นะอีเด็กนั้นก็จะบอกว่าการโกหกมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นต่างหากฉันแค่อยากจะแกล้งนายเท่านั้นเองนายแม่งลกสายตาฉันมานานและมัวแต่นั่งอยู่คนเดียวทั้งวันไม่สุงสิงกับใครประหลาดชะมัดฉันยังมีอะไรต้องระบายอีกเยอะยังไงนายก็จะไม่บอกใครอยู่แล้วนี่ไอ้ประหลาดจำไว้ว่าถ้านายเถียงฉันอีกแล้วก็นายจะโดนอีกแน่แล้วมันก็จะมาเตะเราอีกก่อนตัวเอกเราจะร้องออกมาว่าเจ็บนะแล้วก็ร้องไห้ออกมาอีเด็กนั้นก็ยังจะพูดอีกว่า ดูไอ้ขี้ขลาดนี่ร้องไห้สิตลกชิบหายไอ้บ้านนอกเอ้ยเพิ่งจะมาเรียนที่นี่แท้ๆจะมาทำตัวชวนทะเลาะซะแล้วดูทรงไอ้กลวกนี่น่าจะมีปัญหาอีกยาวแน่ลองเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นสินายจะโดนหนักกว่านี้แน่เฮ้ยจับมันกดลงกับพื้นทีสิฉันจะทำตัวให้มันมีสีสันเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยตัวเอกเราก็จะร้องขอว่าอย่าทำฉันแบบนี้เลยขอร้องล่ะแต่อีพวกเด็กนั่นก็จะเตะเราอีกครั้งอีกครั้งแล้วก็อีกครั้งเรื่อยมาจนถึงวันหนึ่งที่ตัวเอกเราจะร้องให้คนในห้องช่วยว่าใครก็ได้ช่วยฉันทีสิแต่คนในห้องก็จะทำเป็นไม่สนใจตัวเอกเราเลยบอกว่าทำไมพวกนายถึงทำเป็นไม่ได้ยินเสียงฉันกันเลยล่ะไอเด็กนั้นก็จะบอกว่าหลังจากที่ฉันสั่งสอนนายขนาดนี้นายยังจะไม่รู้จักที่จักทางแถมยังจะพยายามต่อต้านเราอีกเหรอตัวเอกเราก็จะถามว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยอีเด็กนั่นก็จะบอกว่าเพราะนายดูเป็นเป้าหมายที่จัดการง่ายดียังไงล่ะเมื่อพวกฉันอารมณ์ไม่ดีแล้วก็การแกล้งคนมันทำให้ฉันสนุกขึ้นมาง่ายๆอย่างนั้นแหละการทำเรื่องไม่ดีอะไรแบบนี้ต้องมีเหตุผลด้วยหรอถึงจุดนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนแท็บไปทำอะไรคลายหัวร้อนสักหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจอซัมซุงขนาด 27 นิ้ว 75 เฮิรตซ์ที่อยู่ตรงหน้าผมอาจใช้งานไม่ได้อีกจนถึงตอนนี้นะครับจากนั้นตัวเอกเราก็จะบอกว่านั่นไม่ใช่เหตุผลที่ต้องมาทำกันขนาดนี้กับฉันสักหน่อยอีเด็กนั่นก็จะบอกว่าหุบปากไปซะแล้วก็มาเตะเราอีกที จากนั้นเกมก็จะตัดฉากมาตอนที่เรากำลังคุยกับครูอยู่ครูก็จะบอกว่าครูทราบเรื่องของเธอแล้วและจะสลับที่ของพวกเขาพวกเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเธออีกโอเคไหมคะนักเรียนตัวเอกเราก็จะบอกว่าขอบคุณครับครู จากนั้นก็จะพูดลอยๆต่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นสินะพวกเขาจะได้ไม่มากวนฉันอีก มีใครไม่รู้มาเหยียบกล่องข้าวที่ฉันเอามาจากบ้านขนาดใส่กระเป๋าไว้แล้วมันก็ยังเต็มไปด้วยดินอยู่ดีน่าจะกินไม่ได้แล้วล่ะ แล้วก็มีคนมาเขียนสมุดฉันด้วยว่าไอ้ประหลาดเอ็ดนักเขียนขยะสมุดที่ฉันใช้เขียนก็ถูกฉีกเป็นชิ้นๆหมด ฉันหิวจังเลยแฮะ สวัสดีพวกนายทำอะไรอยู่หรอขอเล่นด้วยได้ไหม พอดีเรามีอย่างอื่นต้องทำนะไว้เจอกันนะ ทำไมกันนะ ขอร้องล่ะนายอย่าเดินหนีฉันไปเลยทำไมทุกคนถึงไม่อยากคุยกับฉันล่ะ ก็นายโดนพวกนั้นแกล้งละมั้งถ้าเราเป็นเพื่อนนายเราก็อาจจะซวยไปด้วยนะสิแล้วก็หากฉันเป็นเพื่อนกับคนประหลาดฉันก็จะโดนหาว่าเป็นคนประหลาดเหมือนกันนะสิขอโทษนะฉันไม่ใช่คนที่มีฐานะอะไรนะคงยากแน่ที่ฉันต้องกลายเป็นคนโดดเดี่ยวเหมือนนายพูดจบเขาจะเดินออกจากห้องไป ทำไมต้องเกิดอะไรแบบนี้กับฉันด้วยทำไมใครๆก็ต่างค่อยๆคิดกับฉันแบบเดียวกันหมดเลยราวกับว่าพวกเขาเห็นด้วยให้ทำกับฉันแบบนี้อย่างเงียบๆเพียงเพราะมีคนบางกลุ่มไม่ชอบฉัน เพียงเพราะฉันไม่ชอบเข้าสังคมทำให้ต้องมาแกล้งกันงั้นเหรอทำไมผู้คนถึงทำตัวเฉยเมยกับเรื่องแบบนี้ทำไมกันนะ จากนั้นเกมก็จะตัดฉากไปที่ห้องเรียนที่ตัวเอกเราก็จะนั่งเรียนเรื่อยมา กาลเวลาก็ผ่านไปจนตัวเอกเราโตขึ้น และเมื่อเขาเดินออกจากห้องมาเขาก็จะได้ยินบทสนทนาอันน่าสนใจเฮ้ยดูเหมือนว่า Ed ไม่ค่อยหาเพื่อนเลยนะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาจะมีใครไปชอบเขาล่ะเขาทำตัวเงียบๆและนั่งเขียนอะไรไม่รู้อยู่ในสมุดทั้งวันพอจะไปคุยกับเขาเขาก็แทบไม่ตอบอะไรด้วยซ้ำเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงละมั้งเบาๆนะจริงๆเขาก็ดูน่าสงสารออกจะตายได้ยินงั้นตัวเอกเราก็พึมพำกับตัวเองว่าช่างมันเถอะ แล้วระหว่างเดินเกมก็จะเปลี่ยนฉากไปฉันว่านายรู้นะทำไมฉันถึงเรียกนายมาที่นี่ครับหัวหน้าฉันจ้างนายมา1 เดือนละแล้วก็บอกนายไปไม่รู้กี่หนแล้วเนี่ยฉันไม่เคยเจอพนักงานเสิร์ฟที่โง่ขนาดนี้มาก่อนเลยเวลาคุยกับลูกค้านายต้องมองเขาด้วยหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสินายสื่อสารกับคนแบบปกติได้ไหมเนี่ยขนาดฉันคุยกับนายตอนนี้นายยังไม่มองหน้าฉันเลยเอางี้ละกันนายไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกละใส่หัวไปซะ ผมแค่กลัวนะผมไม่สามารถอยู่ในที่ที่คนเยอะๆได้อีกแล้วผมกลัวการสื่อสารกับคนจริงๆนะผมพยายามอย่างมากเพื่อที่จะให้ตัวเองกลมกลืนกับสังคมแต่เมื่อดวงตาพวกนั้นจ้องมาที่ผมผมก็รู้สึกกลัวจากข้างในลึกๆผมขอโทษละกันที่เป็นพนักงานที่ดีไม่ได้ จากนั้นเกมก็จะตัดฉากไปที่บ้านของตัวเอกเรา มีแขกกำลังมาเยี่ยม เป็นคนจากสำนักพิมพ์สินะมีอะไรล่ะครับ Ed นิยายเรื่อง Dazed ของคุณถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ของเรามาสักพักแล้วและก็ยังจำได้ใช่ไหมที่เราให้งานนี้กับคุณตอนที่คุณจนปัญญาสุดๆจำได้สิครับต้องขอบคุณคุณจริงๆแต่ต้องขอโทษจริงๆเราได้ตัดสินใจที่จะยกเลิกการตีพิมพ์นิยายของคุณหลังจากวันนี้เป็นต้นไปฮะทำไมล่ะวันนี้มีนักวิจารณ์ชื่อดังได้ตีพิมพ์บทวิจารณ์นิยายของคุณลงในนิตยสารข่าวอีกสำนักพิมพ์หนึ่งนะเขาบอกว่านิยายของคุณเต็มไปด้วยความมืดมนการเสียดสีที่มุ่งร้ายต่อสังคมปัจจุบันและยังเขียนอีกว่าคนธรรมดาไม่อ่านกันหรอกสั้นๆเลยนะเขาวิจารณ์นิยายของคุณไว้แย่มากเรียกว่าเป็นการโจมตีกันเห็นๆไม่มีการชื่นชมแม้แต่นิดเดียวทั้งบทวิจารณ์มีแต่คำติเตียนในเมื่อรู้แล้วว่าเป็นอย่างนั้นคุณก็ควรเข้าใจสิว่านักวิจารณ์คนนั้นกำลังตีความนิยายของผมผิดไปน่ะที่ผมจะสื่อมันไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นเลยเรารู้น่ะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นักวิจารณ์คนนั้นมีชื่อเสียงมากแม้ว่ามันจะเป็นการเข้าใจผิดแต่คนจำนวนมากก็จะหนุนหลังและเชื่อเขาอยู่ดีถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็มันจะส่งผลกระทบต่อยอดขายของเราแน่เราเสียใจจริงๆที่ต้องยกเลิกความร่วมมือกับคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แต่ผมไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นนักวิจารณ์อย่างเขาใช้ชีวิตด้วยการกลั่นแกล้งนักเขียนที่ไม่มีชื่อเสียงอย่างคุณเป็นงานของเขาถึงแม้คุณจะถูกต้องแต่ก็ไม่สามารถสู้กับพวกผู้ติดตามและแฟนๆของเขาได้หรอกมันจบแล้วล่ะโลกปัจจุบันนี้ผู้ที่มีคนเคารพนับถือมากย่อมมีความสามารถในการควบคุมความจริงคุณต้องชินกับมันได้แล้วสิ่งเดียวที่คุณโทษได้คือการที่คุณเป็นเป้าหมายที่จัดการง่ายอย่างเดียวเท่านั้นลาก่อนครับคุณ Ed <sighs> อีกแล้วเหรอ คนส่วนมากเป็นผู้ตัดสินความยุติธรรม ทำไมต้องเป็นฉันกันนะ หลังจากเรียนจบมา ฉันก็พยายามอย่างมากเพื่อที่จะเติบโตเข้าสู่สังคม แม้ว่าจะพยายามแค่ไหนเพื่อเปลี่ยนนิสัยของฉัน ในท้ายที่สุดแล้ว ฉันก็ยังตกเป็นเป้าหมายที่จัดการง่ายอยู่ดี โลกนี้เล่นตลกกับฉันหรือไง ฉันพยายามแล้ว พยายามแล้วจริงๆ ใช่ Ed หรือเปล่านะ เฮ้ย ช่วงนี้เป็นไงบ้างล่ะ นายก็กลับมาโรงเรียนเหมือนกันเหรอ ฉันเพิ่งตกงานมานะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ งั้นเหรอ ฉันก็เพิ่งจะเรียนจบปริญญาตรีมานะ แล้วก็กำลังจะกลายเป็นหมอ นับเป็นการประสบความสำเร็จด้านการงานเลยละ หมอนี่เป็นอาชีพที่ง่ายมาก แถมยังทำเงินได้เยอะอีก ตอนนี้ฉันแต่งงานแล้วด้วย ใครจะไปนึกว่าชีวิตจะมีความสุขขนาดนี้ นายยังจำได้อยู่หรือเปล่า จำอะไรเหรอ ตอนที่เราเรียนด้วยกันไง นายชอบแกล้งฉันเป็นประจำ นายผลักฉันเข้ากำแพงตรงนี้ และเตะฉันหลายทีเลย หลังจากนั้นนายก็จะไปรวมหัวกับคนอื่น เพื่อที่จะทำให้ฉันโดดเดี่ยวอย่างทรมาน นายยังจำเรื่องนั้นได้อยู่ใช่ไหมล่ะ โถเพื่อนเอ้ย มันก็กี่ปีมาแล้วล่ะ ทำไมนายยังจมปักอยู่กับมันอีก งั้นก็นายจะบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่กวนใจนายเลยหรือไง ก็ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่ นายยังจำเรื่องจิ๊บจ้อยแบบนั้นอยู่ทำไมกัน อย่าบอกว่านายจะให้ฉันขอโทษในสิ่งที่ทำไปนะ นายคิดว่าเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยเหรอวะ นี่นายบ้าไปแล้วหรือไง เป็นอะไรไปเนี่ย ฉันจะแจ้งแน่ หน้าด้านจริงๆนะนายเนี่ย นายมีอาชีพการงานที่ดีแล้วยังไงล่ะ นายมีฐานะทางสังคมที่สูงส่ง แล้วมันเปลี่ยนอะไรได้ คนอะไรยังประหลาดเหมือนเดิม นี่ขนาดผ่านไปหลายปีแล้วนะเนี่ยจำนวนครั้งนับไม่ถ้วนที่ฉันต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะฝันร้าย ถึงขนาดนี้นายยังไม่แม้แต่จะสนใจมันเลย พวกหน้าด้านอย่างนายนี่ไร้ยางอายในความผิดของตัวเองจริงๆ จำนวนครั้งนับไม่ถ้วนที่ฉันจินตนาการว่าฉันเหยียบย่ำนายและกระทืบนายให้เละ แต่ฉันไม่ทำหรอก เพราะนั่นจะเป็นการลดค่าฉันให้อยู่ต่ำเท่านาย เพียงเพราะฉันเป็นเป้าหมายที่จัดการง่าย นายเลยต้องสร้างรอยแผลที่ติดตัวฉันไปตลอดกาล นี่ยังเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยสำหรับนายอยู่อีกไหมล่ะ นี่นายเป็นบ้าจริงๆใช่ไหมเนี่ย จะตะโกนทำไม ฉันจะไม่ลดตัวลงไปทำแบบเดียวกับนายแล้วนะ ฉันทนเรื่องพวกนี้ไม่ไหวแล้ว อยากออกไปจากเมืองนี้จัง ไปเป็นชาวนาในชนบทคงไม่แย่เท่าไหร่หรอก ย้ายไปพรุ่งนี้เลยดีกว่า จากนั้นเกมก็จะตัดฉากมาปัจจุบัน ตัวเอกเราก็จะบอกว่า ฉันเบื่อจะฟังเขาอ้างแบบนี้เต็มทนละ เพียงเพราะมีหลายคนคิดแบบเดียวกัน เพียงเพราะผู้คนต้องทำตัวให้เหมือนคนส่วนมาก เพียงเพราะเรื่องแค่นี้ ทุกคนเลยต้องมากดขี่ฉัน เพียงเพราะฉันเป็นเป้าหมายที่จัดการง่าย ทุกคนเลยมากำจัดฉัน ด้วยเหตุผลเหล่านี้ฉันจึงหนีมาอยู่ที่นี่ ขนาดฉันไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลยแท้ๆ แต่ก็ยังจะเจอชะตากรรมแบบนี้อีก ถูกกลั่นแกล้ง และถูกเข้าใจผิดเสมอ ในที่สุดฉันก็ย้ายมาอยู่ชนบทแล้วคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แบบนี้มันไม่ถูกต้อง อะไรกัน ฉันอาจเป็นเป้าหมายที่จัดการง่ายอ่อนแอและไร้ประโยชน์ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอะไรแต่ฉันจะไม่หนีปัญหาอีกต่อไปแล้วไม่ว่าพวกนายจะคิดยังไงกับฉันฉันจะไม่มีวันก้มหัวให้กับความยุติธรรมของนายเด็ดขาดฉันทนทุกข์กับเรื่องพวกนี้มานานพอแล้วและตอนนี้ฉันขอสู้กับมันดีกว่าเอาความยุติธรรมของนายไปกินซะฉันอยากจะตะโกนออกมาถ้าใครไม่อยากฟังก็เรื่องของมันฉันรู้ว่าฉันเทียบเคียงกับนายไม่ได้และรู้ว่าฉันอ่อนแอแค่ไหนแต่ฉันยอมยืนหยัดสู้อยู่ตรงนี้จนตาย เพราะเพื่อความถูกต้องยังไงล่ะ จากนั้นก็จะมีชาวบ้านอีก3คนเดินลงมาแล้วบอกว่าพวกเขาฆ่านายไม่ได้จริงๆนะเนี่ย Ed การเอาชนะ3คนได้ด้วยตัวคนเดียวนายช่างเฮ้ยเราจะทำยังไงกันนี้ล่ะดูแบบนี้เราน่าจะเอาเขาไม่ลงเหมือนกันนะ นายบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะฉันไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนทำไมฉันถึงต้องตกเป็นเป้าหมายของพวกนายกันด้วยเพียงเพราะฉันเป็นเป้าหมายที่จัดการง่ายงั้นสิเพียงเพราะทุกคนเห็นด้วยงั้นสินะฉันจะพิสูจน์ให้พวกนายทุกคนเห็นว่าพวกนายผิด พวกนายสงสัยไม่ใช่หรอว่าทำไมฉันต้องมาเผาฟางที่นี่ทุกวันทำไมล่ะ พืชผลไม่เติบโตส่วนหนึ่งก็เกิดจากความเสื่อมสภาพของดินแต่ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งหลังจากดอกไม้บานแล้วไม่มีแมลงออกมาผสมเกสรให้ ทำให้ไม่มีการออกผลเถาวัลย์กับดอกไม้ในป่า Sad Forest ที่ไม่ต้องมีการผสมเกสรก็เลยเติบโตได้ฉันเลยคิดกับตัวเองว่าทำไมแมลงมันถึงไม่มาผสมเกสรกันแล้วล่ะผนวกกับที่เจ้าสัตว์ร้ายทำให้เห็ดกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดนายกำลังจะบอกว่าพวกแมลงมันก็หลังจากที่เห็นแมลงประหลาดที่ตัวใหญ่เท่าฝ่ามือฉันก็มั่นใจเลยว่าแมลงก็ได้รับผลกระทบและกลายพันธุ์เช่นเดียวกันเท่าที่ฉันรู้คือทางใต้เคยเป็นที่สำหรับเลี้ยงผึ้งถ้าผึ้งกลายพันธุ์พวกนั้นบุกมาแล้วก็จะเป็นหายนะสำหรับหมู่บ้านเราเลยล่ะควันจากการเผาฟางพวกนี้จะไล่แมลงพวกนั้นไปได้ฉันเคยบอกแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่มีใครเชื่อฉันมีแต่คนบอกว่าเป็นความคิดบ้าๆของพวกบ้านนอกพวกนายไม่เชื่อนักเขียนนิยายอย่างฉันฉันเลยทำได้เพียงปกป้องที่แห่งนี้อย่างลับๆทุกๆวันนี่แหละคือความจริงที่ว่าทำไมฉันต้องมาเผาฟางพวกนี้ด้วย ฉันอาจเป็นไอ้ขี้แพ้แต่ฉันไม่ได้เป็นไอ้โง่ฉันไม่ใช่เป้าหมายที่จัดการง่ายและฉันก็ไม่ใช่ขยะสังคมที่ไปเกาะใครกินแต่ไม่ว่านายจะคิดยังไงฉันก็ไม่สนแล้วล่ะตอนนี้เลยเที่ยงแล้วนี่เป็นเวลาที่เพิ่งออกหากินสายเกินที่จะจุดไฟแล้วล่ะโชคดีแล้วกันนายทุกคนเลยพูดจบตัวเอกเราก็จะเดินกระเพกกลับบ้านไปแต่ก่อนที่จะออกจากลานเก็บหญ้าแห้งเขาก็จะพูดว่าถ้าวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ฉันจะออกจากหมู่บ้านนี้ไปเอง พวกนายจะได้ไม่ต้องหาทางบังคับให้ฉันออกไปแต่จงจำไว้ให้ดีฉันเติบโตขึ้นแล้ว ฉันไม่ใช่คนที่จะตกเป็นเป้าหมายใครง่ายๆอีก และเกมก็ตัดฉากไป ตัวเอกเราก็จะพูดขึ้นมาว่าแผลหายเจ็บสักทีฉันหลับไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยตั้งแต่กลับบ้านมาดูเหมือนข้างนอกก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นด้วยสินะไปเก็บของดีกว่าแต่ตอนนี้มีอันตรายมากมายอยู่ข้างนอกออกจากหมู่บ้านไปฉันก็คงหิวข้าวตายสินะความหายนะจะเกิดขึ้นกับชีวิตฉันอีกแล้วแต่อย่างน้อยการที่ฉันได้พูดในสิ่งที่ฉันเคยไม่กล้าพูดออกไปมันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดนึงอะนะรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยบางอย่างไปหลังจากตะโกนระบายความในใจออกไปนะการเผชิญหน้าและก้าวข้ามอดีตอันแสนมืดมนเป็นอะไรที่แสนเจ็บปวดและน่าชื่นใจในเวลาเดียวกัน ในท้ายที่สุดแล้ว คนเราก็จะหาทางออกพบเมื่อตัดสินใจสู้กับปัญหาเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากหากเรามัวแต่ใช้ชีวิตอยู่ในเงามืดของอดีตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตต้องดำเนินต่อ พูดถึงเงาแล้วเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเนี่ยสว่างจังพวกนั้นเรียนรู้จากฉันและเผาฟางงั้นเหรอ กี่โมงแล้วเนี่ยจากนั้นตัวเอกเราก็จะลุกขึ้นมาดูเวลาแล้วบอกว่าจะกลางคืนแล้วนี่นาแม้ว่าฉันจะบอกไปว่าควันจะไล่พวกผึ้งกลายพันธุ์ได้ผึ้งก็ไม่น่าจะมาถึงที่นี่วันนี้สักหน่อยแต่เปลวไฟจะล่อยุงเข้ามาอย่างแน่นอนอย่าบอกนะว่าพวกเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้จากนั้นก็จะมีเสียงระฆังดังงังเงกวังเวงแว่วมา ตัวเอกเราก็จะบอกว่าหรือว่าจะเป็นแล้วก็เดินลงมาหยิบมีดมาเชเต้ก่อนจะเดินไปที่ประตูบ้านแล้วก็หันหลังกลับมาบอกว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกจริงๆฉันคงไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วสินะฉันสร้างกระท่อมนี้ด้วยมือของฉันเองแม้ว่าฉันจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานแต่ฉันก็รักบ้านหลังนี้จริงๆฉันเคยอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่นี่แต่ตอนนี้ทำได้แค่ฝัน ลาก่อนนะบ้านของฉัน จากนั้นตัวเอกก็จะเดินออกจากบ้านไปส่วนทางขวาแล้วก็พูดว่ามืดจนมองไม่เห็นทางเลยคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย มีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้บ้างไหมไม่ มีแต่เสียงสะท้อนของฉันกับเสียงปีกแมลงแฮะไอ้แมลงที่ปกคลุมทั่วท้องฟ้านี่มันมาจากไหนกันเนี่ยและไอ้ลูกกลมๆใหญ่ๆนั่นคืออะไรน่ะมีเสียงบางอย่างมาจากทางทิศตะวันออกด้วยเกิดอะไรขึ้นที่สถานีกันนะจากนั้นเราก็เดินไปส่องรูปกลมๆตัวเอกเราก็จะบอกว่าไม่รู้ว่าคืออะไรซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้รู้นะครับเดินไปทางขวาตัวเอกเราก็จะพูดว่าทำไมถึงมีแมลงเยอะจังจากนั้นก็จะมองลงไปข้างล่างแล้วพูดต่อว่าแล้วไอ้ด้วงตัวใหญ่นั่นคืออะไรน่ะดูเหมือนมันจะเกาะร่างคนที่อยู่ใต้มันไว้อย่างแน่นเลยชาวบ้านพวกนั้นไม่รู้สึกตัวแล้วหรอ พวกด้วงควบคุมการเดินของคนพวกนั้นสินะดูทรงไม่น่าจะใช่แมลงทั่วไปแล้วล่ะและข้อสันนิษฐานของฉันตอนนั้นก็ถูกต้องด้วยแมลงพวกนี้ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนั่นหมู่บ้านนี้ถูกแมลงยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าฉันรอดมาได้ยังไงแต่ดูเหมือนว่าเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นตอนที่ฉันหลับอยู่ ฉันช่วยใครไม่ได้เลยอย่าไปชนพวกชาวบ้านเข้าเชียวล่ะไม่งั้นที่ทำมาทั้งหมดก็สูญเปล่าฉันต้องรีบหนีออกจากหมู่บ้านนี้ก่อนที่ไข่จะฟัก ฉันยอมรับว่าฉันไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นแต่ฉันก็ยังไม่อยากตายอยู่ดีฉันต้องรอดไปให้ได้ซึ่งเราก็ต้องทำ puzzle อีกแล้วผมก็เดินสังเกต pattern การเดินสักพักก่อนจะนำกล่องมาขวางให้เดินผ่านไปส่วนต่อไปได้เมื่อเดินลงมาส่วนต่อมาตัวเอกเราก็จะบอกว่าอะไรกัน อย่าบอกนะว่านี่เป็นทางตันน่ะฉันยังไม่อยากตายที่นี่ใครก็ได้มาช่วยฉันทีสิ การตายและโดนพวกแมลงนี้กินเป็นอะไรที่น่าอับอายยิ่งนักซึ่งด่านนี้ก็จะมีศัตรูใหม่นะครับเหมือนเป็นไส้เดือนดินซึ่งจะก้าวมาหาเราทุกครั้งที่เดินครบ2ก้าวและมันก็สามารถทำลายกล่องได้ด้วยซึ่งเราก็ต้องใช้ความสามารถนี้ในการให้มันทำลายกล่องที่ขวางทางเราอยู่ และดันกล่องเพื่อเปิดทางลงไปข้างล่างต่อเมื่อเดินลงมาตัวเอกเราก็จะบอกว่าฉันรู้แล้วว่าแมลงพวกนี้คืออะไรและรู้ด้วยว่าชาวบ้านหายไปไหน ฉันรู้จักไอ้แมลงเหนียวๆหน้าขยะแขยงพวกนี้แมลงพวกนี้สามารถคลุมแมลงตัวอื่นให้เป็นไข่ได้และเปลี่ยนร่างพวกมันให้กลายเป็นแมลงชนิดเดียวกับมันซึ่งหลังกลายพันธุ์พวกมันก็น่าจะมีพฤติกรรมแบบเดิมอยู่แค่เปลี่ยนมาทำกับคนแทนเพราะฉะนั้นไข่พวกนี้ก็มาจากแมลงที่เปลี่ยนชาวบ้านให้เป็นไข่พวกชาวบ้านทำอะไรกันนะถึงโดนเปลี่ยนเป็นไข่หมดเลยซึ่งตัวไส้เดือนดินบนพื้นก็สามารถทำลายไข่ให้ออกมาเป็นตัวได้ซึ่งการโจมตีของแมลงนี้ก็จะง้างมือทุก2ก้าวซึ่งเราก็ต้องคอยหลบหรือไม่ก็คอยกำจัดพวกมันหลังจากนั้นก็ต้องเอากล่องไปดันชาวบ้านข้างล่างเพื่อเปิดทางให้เราเดินต่อไปได้เมื่อลงมาส่วนต่อมาตัวเอกเราก็จะบอกว่าแสงไฟแสบตาจังเลยฟางถูกจุดไฟอย่างดิบดีเปลวไฟพวกนี้ดึงดูดแมลงที่ชอบแสงพวกเขาลืมดับไฟเมื่อถึงตอนกลางคืนหรือไงนะ มีใครอยู่ไหม เร็วเข้าตอบฉันสิ ชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างก็จะพูดว่าอย่าเข้ามานะ ฉันจะไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดให้แมลงปรสิตตามคนอื่นแน่ตัวเอกเราก็จะบอกว่าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะรีบวิ่งออกมาจากตรงนั้นสิอย่ายืนอยู่เฉยๆแต่เดินได้ไม่กี่ก้าวเขาก็จะโดนด้วงกระโดดเกาะอยู่ดี จากนั้นตัวเอกเราก็จะบอกว่าทางออกอยู่ทางขวานี่เองหลังเปียกโชกด้วยเหงื่อไปหมดละเดินมาเรื่อยๆก็จะสังเกตเห็นไส้เดือนดินที่โดนไฟเผาตัวเอกเราก็จะบอกว่าไส้เดือนดินกลายพันธุ์พวกนี้ดูเหมือนจะกลัวไฟนะน่าจะสามารถล่อมันเข้ากองไฟได้จากนั้นเราก็เดินไปทางขวาเข้าป่าตัวเอกเราก็จะบอกว่าในท้ายที่สุดฉันก็รอดมาได้ดูเหมือนจะรอดแค่คนเดียวด้วยสินี่เป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันนะยังไงก็เถอะมันก็ไม่สำคัญอยู่ดี ข้างนอกหมู่บ้านก็ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ แล้วฉันจะไปที่ไหนได้บ้างเนี่ย หมู่บ้านก็ถูกทำลายหมดแล้ว เวสซิตี้ก็อยู่โคตรไกล ขนาดรถไฟยังต้องใช้เวลา1วัน ฉันไปที่นั่นไม่ไหวแน่ น้ำกับอาหารก็ไม่มี จะรอดไปได้นานแค่ไหนเชียว ยังไงฉันก็จะตายอยู่ดีสินะ แม้ว่าจะสู้สุดชีวิตและหนีมาได้ ฉันก็ไม่มีที่ให้ไปอยู่ดี ฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาตัวรอด เป็นแค่คนแสนธรรมดา โชคชะตานำพาฉันมาให้ตายที่นี่จริงๆเหรือ ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน จุดจบของฉันก็มีเพียงหนึ่งเดียวเสมอ ในเมื่อโลกใบนี้ค่อยๆเสื่อมสลายลงอย่างช้าๆ การหนีไปที่อื่นจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนฉันก็ต้องตายอยู่ดี สัตว์ร้ายนั้นทำลายความหวังไปหมดแล้ว ผู้คนเมืองอื่นๆก็ช่วยตัวเองไม่ได้เหมือนกัน อาหารและน้ำก็ต่างขาดแคลนมากขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าจะหนีไปไหนในโลกใบนี้ก็จะพบเจอปัญหาแบบเดียวกัน ในเมื่อฉันจะตายแบบไร้ตัวตนอยู่แล้วทำไมไม่ลองบุกเข้าไปในป่าดูล่ะอยากลองเห็นเจ้าสัตว์ร้ายนั่นสักครั้งในชีวิตฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถช่วยโลกใบนี้ได้แต่ฉันยังไม่อยากตายอย่างเงียบๆไม่อยากถูกแมลงกินหรือเปียดล่างตลอดเวลาที่ฉันมีชีวิตก็ทนทุกข์มามากพอแล้วอย่างน้อยฉันก็จะได้ตายอย่างมีศักดิ์ศรีหน่อย เหนื่อยตายดื่มน้ำที่เป็นพิษตายหิวตายตายแบบนี้น่าอายมาก งั้นไปกันเถอะเข้าสู่ป่าขอสู้ชีวิตจนตายอย่างน่าจดจำดีกว่าฉันเขียนนิยายมาทั้งชีวิตไม่เขียนจุดจบของเรื่องที่ฉันชอบดีกว่า จุดจบที่เป็นบทสรุปแสนสวยงามสำหรับชีวิตของฉัน จากนั้นเราก็ต้องเริ่มล่อให้ไส้เดือนดินเข้ากองไฟให้หมดและก็กำจัดแมลงที่ฟักออกจากไข่ด้วยซึ่งผมก็ใช้เวลาสักพักก่อนผ่านไปได้แต่เดินต่อไปทางขวาสักพักก็จะมีไส้เดือนดินโผล่มาอีกแล้วก็ต้องล่อมันเข้ากองไฟเหมือนเดิมจากนั้นหลังจากเดินผ่านแนวกั้นไปได้ก็จะมีไส้เดือนดินโผล่ขึ้นมา ตัวเอกเราก็จะบอกว่าเกือบแล้วเชียวดีนะไม่ได้ใส่รองเท้าไส้เดือนดินพวกนี้มันจะวนอยู่ในดินรอบๆเท้าถ้าใส่รองเท้าคงไม่รู้สึกแน่จากนั้นเราก็ล่อไส้เดือนดินตัวอื่นเข้ากองไฟเหมือนเดิมแล้วก็เดินไปทางขวาต่อแต่ก่อนที่จะออกจากแนวกั้นชั้นต่อมาก็จะมีไส้เดือนดินโผล่มาอีกแล้วตัวเอกเราก็จะบอกว่านี่มันทำแบบนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะแล้วฉันจะออกไปยังไงล่ะทีนี้จากนั้นพื้นดินก็จะสั่นสะเทือนตัวเอกเราก็จะถามว่าแผ่นดินไหวเหรอ เกมก็จะค่อยๆแพนกล้องกลับมาก็จะทำให้รู้ว่าแรงสั่นสะเทือนเกิดจากไส้เดือนดินยักษ์ต่างหาก ตัวเอกเราก็จะบอกว่าเป็นแผ่นดินไหวซะยังดีกว่าและก็ตะโกนว่าใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเป็นการเปิดฉากการต่อสู้กับไส้เดือนดินกลายพันธุ์ จากนั้นผมก็ต้องดูแพทเทิร์นการเดินของมันสักพักซึ่งก็พบว่ามันจะโผล่หัวขึ้นมาทุก5ก้าวหรือเมื่อมันมาถึงตัวเรา จากนั้นผมก็พบว่าตีมันไม่ได้ด้วยเลยต้องล่อมันเข้ากองไฟอย่างเดียว ซึ่งหลังจากที่มันตายตัวเอกเราก็จะบอกว่าฉันทำได้แล้วไม่น่าเชื่อเลยจากนี้ไปจะมีสัตว์ประหลาดมากกว่านี้แน่กำจัดพวกมันและเข้าสู่จุดที่ไม่มีใครเคยไปถึงดีกว่าหวังว่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดจะไม่น่าขยะแขยงนะ ฉันเบื่อที่จะร้องขอความช่วยเหลือละแม้จะไม่มีใครได้ยินแต่มันก็น่าอายอยู่ดีรีบเข้าป่าไปดีกว่าเมื่อกำลังจะเดินออกจากแนวกั้นตัวเอกเราก็จะเล่าว่าเคยอ่านในหนังสือวิทยาศาสตร์ว่าไส้เดือนดินมีหลายหัวใจ ดังนั้นมันเลยมีพลังชีวิตมากซึ่งก็ถือว่าน่าจะจริงนะครับเพราะว่าไส้เดือนดินมีอวัยวะสูบฉีดเลือดที่เรียกว่าหัวใจเทียมที่มีหลายอันนั่นเองแหมได้ใช้ความรู้ชีวะม.4 ของผมอีกแล้วเกมนี้จากนั้นตัวเอกเราก็จะหันกลับมาแล้วบอกว่า ยังไม่มีอะไรนะอย่าทำให้สะดุ้งละกันและเมื่อหันกลับไปข้างหน้า นั่นแหละครับตัวเอกเราก็จะบอกว่านั่นหางของมันหรือเปล่าหางมันก็จะแยกออกเป็นปากตัวเอกเราก็จะบอกว่าอย่าทำให้ฉันสะดุ้งสักทีสิหัวใจจะวายแล้วเนี่ย ฉันควรหนีมันหรือเปล่าจากนั้นผมก็ลองลงไปตีมันเผื่อจะตีได้ซึ่งก็ไม่ได้แล้วก็ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่บอสตัวเมื่อกี้
ฮัลโหล
วิธีที่ถูกต้องก็เหมือนเดิมคือพามันไปหากองฟางที่ติดไฟอยู่ตัวเอกเราก็จะบอกว่าครั้งนี้มันตายแล้วจริงๆใช่ไหมอย่าทำให้ตกใจอีกล่ะเมื่อเดินไปถึงสุดทางตัวเอกเราก็จะหันกลับมาแล้วบอกว่าไปออกผจญภัยแบบของฉันเองดีกว่าเอาตรงๆก็ดูตื่นเต้นดีนะยังมีความหวังแสนลิบหลี่อยู่ในการเดินทางต่อ ไม่ไม่ไม่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยมาพร้อมโอบรับจุดจบที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มดีกว่า ฉันพูดอะไรไปเนี่ยเมื่อกี้ฉันน่าจะอ่านนิยายแฟนตาซีมากไปแง่ไปเถอะออกจากหมู่บ้านอันไร้สมดุลนี่ดีกว่าจากนั้นเกมก็จะค่อยๆเฟดดำไป ตัวเอกเราก็จะบอกว่าเดินมาลึกเข้าไปในป่ามาเพิ่งจะถึงทางเข้านี่เองและเกมก็จะเฟดเข้าฉากที่คุ้นเคยหากใครไม่คุ้นก็ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจปากแห้งไปหมด ไม่ไหวแล้วใกล้จะรุ่งสางแล้วขอพักหน่อยดีกว่าที่นี่น่าจะนอนได้อยู่ แหมเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากจริงๆตัวเอกของเราก็จะล้มตัวลงในขณะที่เกมค่อยๆเฟดดำไป เมื่อเกมเฟดดำไปตัวเอกเราก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่า ฝันร้ายงั้นเหรอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่โดนสัตว์ประหลาดบุกบ้านเมื่อวานและฉันก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ก็ไม่มีที่ให้ไปอยู่ดีเลยตัดสินใจเดินทางไปดูเมืองหลวงแม้ว่าจะหันไปทางไหนก็เป็นทางตันอยู่ดีเลยคิดว่าตายอย่างมีศักดิ์ศรีในการผจญภัยดีกว่าถ้าจะตายเพราะดื่มน้ำที่เป็นพิษหิวตายหรืออะไรทำนองนั้นมันน่าอายเกินฉันเลยรวบรวมความกล้ามาที่นี่คงยังไม่ถึงเวลาของฉันสินะจริงๆก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยและช่วยโคโค่ไว้ได้ด้วย อย่างน้อยก็ไม่สูญเปล่าอะนะแต่จะไปต่อไหวไหมเนี่ยฉันไม่มีแม้แต่ชุดเกราะหรือโล่เลยนะอาวุธดีๆก็ไม่มีไม่ช้าก็เร็วฉันก็คงตายระหว่างทางนี่แหละฉันปล่อยให้เขาตามฉันมาไม่ได้หรอกพอเขาจะมาตายเหมือนกับฉันแน่คนที่เขามาตามหานั้นก็คงตายไปแล้วแง่ไม่มีเหตุผลที่ต้องเดินหน้าต่อหรอกฉันเป็นแค่นักเขียนที่ไร้ประโยชน์แต่โคโค่เป็นนักเทคนิคตอนนี้เวสซิตี้ยังเป็นเมืองที่เรียบร้อยอยู่หากเขาอยู่ที่เวสซิตี้ต่อเขาคงไม่ต้องมาลำบากแบบนี้โลกนี้ต้องการคนแบบเขาถ้าฉันบอกให้เขาซ่อมบอลลูนเขาคงกลับไปเวสซิตี้ใช่ไหมเขาควรอยู่รอดต่อไปฉันไม่ควรพาเขามาตายด้วยกันเลย ค่อยคุยกับเขาดีกว่า เดี๋ยวนะ ทำไมถุงนอนมาอุ่นจัง เมื่อลุกขึ้นมาก็พบโคโค่นอนอยู่ในถุงนอนข้างนอกตัวเอกเราก็จะบอกว่าโคโค่ฉันบอกให้นายนอนในเต็นท์ไม่ใช่เหรอทำไมนายถึงมาเปลี่ยนกันเงียบๆแบบนี้ล่ะและตอนที่นายเอาฉันเข้าเต็นท์นายโยนฉันลงพื้นหรือไงเนี่ยทำไมเจ็บก้นจังจากนั้นเราก็เอาโคโค่กลับเข้าเต็นท์แล้วบอกว่า หลับฝันดีนะอย่าเป็นหวัดซะละ ค่อยคุยกับเขาตอนเช้าดีกว่า จากนั้นผมก็เดินไป save เป็นการบอกว่าคลิปนี้ก็ควรจบได้แล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้สัตว์วดีครับ